สวัสดีเจ้ามาพบกับช่องแจ่มศรีบ้านนาแหมแล้ว วันนี้เป็น อี พี ที่สองของวันนี้นะเจ้า วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายวัดสันก้างป่าเนาะ ที่สันกำแพงนะเจ้าจังหวัดเชียงใหม่ วัด สันก้างปลา สันกำแพงเชียงใหม่นะเจ้า มีโอกาสปามาแอว อำเภอสันกำแพงแหมแล้วของวันนี้นะเจ้า มาพอวิวรอบๆวัดนะเจ้า นี่โซนตั้งหน้าประตูสองนะเจ้าของวัดสันก้างปลา สันกำแพงอันนี้จะเป็นที่ลานจอดรถ และโรงอาหาร ของตู้เจ้า ใครมีโอกาสก็มาแอลเนอร์ อันนี้ช่องแกมสีบ้านนาปามาแอล เจ้า โรงอาโรงฉันภัตตาหารของตู้เจ้า เจ้า วัดสันก้างปลานะเจ้าวัดสันก้างปลาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ แจ่มศรีบ้านนาได้มีโอกาสมา ส่งงานแล้วมาแวะทายมารีวิวนะเจ้ามารีวิว ขออนุญาตเป็นแล้ว อ่า โรงอาหารของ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 เน้น ของเน้นเวลาเปิ่นจุดนี่นั่นกันนะเจ้า นี่บริเวณด้านหน้าของประตูสองของวัดนะเจ้า นี่จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ ดอกโป๊ยเซียน ของวัดนะเจ้าดอกโป๊ยเซียนของวัด งามกองามกอ มีดอกโป๊ยเซียนนะเจ้าดอกโป๊ยเซียน สวยๆมีดอก มีต้นต้นไม้ พอไปรอบๆนะเจ้า ในวัด นี่จะเป็นต้นไม้ของวัดนะเจ้า ต้นสวยมากเลยนี่ พอวิวรอบๆวัดนะเจ้า วัดสันก้างปลา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ นี่มาแอว เออ มา มาร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อนะเจ้า ต่อด้วยร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้วิวหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อ อันนี้โซนเป็นต้นไม้ที่เปิ่นจัดหน้าร้านนะเจ้า อันนี้โซนประตูเข้าหน้าร้านเปิ้นนะเจ้า
บ่ฮู้ว่าไผมักเค็มมักอุ่นมักฮ้อน
ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อสันกำแพงนะเจ้า แจ่มศรีบ้านนาได้มีโอกาสมากินเน้อ อันนี้เป็นสถานที่นั่งกินแบบเมืองเมืองนะเจ้า
เจ้าเออเจ้าอ่ะ
ร้าน ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อสันกำแพงเนาะ
อันนี้ลุงไหวเลี้ยงน้ำด้วยนะทุกคน หนูหนูกินน้ำเปล่านะลุงหนูกินเลี้ยงน้ำเปล่าหนู
อันนี้โซนตีนั่งตีนั่งกินนะเจ้า งาม บรรยากาศดีมากๆเลยนะเจ้า ใครมีโอกาสมากินเนอร์ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อสันกำแพงอำเภอเมือง เอออำเภอสันกำแพงเชียงใหม่เจ้า เฮ้ <laughs> อู้ผิดอู้ผิดไปหน่อยหนึ่ง บ่ว่ากันนะ นี่ในร้านเปิดนะเจ้า เปิดประดับร้านงามงาม ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อ สันกำแพงนะเจ้า ถ้าใครมีโอกาสมา มาแวะกินได้เนอะแจ่มศรีได้มีโอกาสได้มารีวิวรอบๆร้านเปิ่น อันนี้รอบๆหลังร้านนะเจ้า มีเก้าไม้งามงามนะเจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิ่น อันนี้ มีสวนต้นไม้นะเจ้า มีสวนต้นไม้ตัวไว้ อันนี้จะเป็นหลองข้าวเกาตีล้านก๋วยเตี๋ยว บอกต่อนะเจ้า งามขนาดเลย พอไปด้วยกันเนาะพอไปรอบๆนะเจ้า เป็นหลองข้าวเก่า แบบโบราณ นี่โซนตังลุมนี่ก็จะเป็นตีนางกินก๋วยเตี๋ยว เปิ้นจัดเป็นตีนางกินก๋วยเตี๋ยวงาม ร่มรื่น ตัวนี้จะเป็น ดอกไม้นะเจ้า ดอกไม้สวย อันนี้บ้านแบบบ้านมะเกานะเจ้า บ้านมะเกาอยู่แถวสันกำแพง เชียงใหม่นะเจ้า อันนี้จะ เป็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวนะเจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อสันกำแพงเนอ ถ้าใครมา ก็มาแวะกินแวะจิ้มกันได้เนอะเจ้าราคาบ่แพงอยู่ตี
ฟ้าคนหาตัวก็บอกอันนี้อันนี้อันนี้นี่อ่ะตัวมาอย่างตัว
ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะเจ้า
ห้าสิบบาท
มันนั่งอย่างไม่ใช่อย่างไหน
อ๋อ คือบ่ได้มึงมันหิว
เออ
มันหิว
น่ากินก็น่ากินก็มาแวะกันได้เนอะเจ้า
กำลังทำวิดีโออยู่
แจ่มศรีบ้านนาขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
นั่นนั่น
อันนี้เป็นห้านน้ำหม้อเก่านะเจ้าตีร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อเนาะ
เออ แล้วแล้ว
เป็นห้านน้ำหม้อเก่า
แล้วแล้ว
พอไปรอบๆนะเจ้าน้ำหม้อเย็นเย็นมีน้ำให้กินตัว
น้ำใส่มาได้นะครับ
เจ้านี่มีน้ำตัวนะ
ก็เราไปเปิดไปเปิดก๊อกล้างมือผู้รีวิวผมครับฮะ
<laughs>
อ่าฮะเออ แล้วแล้วก๊อกมันจะอยู่ซื่อหน้าฮะนะแล้วมันจะออกตีน้ำต้นนั่น
เจ้า อ๋อเจ้า นี่เป็น ห้าน้ำหม้อมาเกามีก๊อกมี
เออน้ำน้ำล้างมือ
มีน้ำบวยตัว สมัยมาเกาก็จะมีกันจะอี้ถ้าใครมาแอวบ้านเนี่ยเปิดจะห้องกินกินน้ำเย็นก่อน
น้ำมันออก ไหนเหรอ
นี่
สี่ถ้วย
มีน้ำบวยบ้าน บางทีปกติห้องมาเหมือนกัน
ดูมันเนียนเนียนเนียนได้ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคนเป็นมิตร
มีน้ำล้างมือมีก๊อกน้ำล้างมือตัวนะเจ้า
อ่ะก็เพิ่นออกมาจากน้ำต้นนั่นนะ
อันนี้เป็น นี่พี่สาวคนสวย
ไอ้ก็พี่พี่นั่งเลงแล้วว่าพี่ว่ามันต้องแม่นแน่นอนอ่ะ
ล้างมือ
ไปใกล้แล้วมันพึ่งมันตายแล้ว
ก็นั่นน่ะ
จากกินได้แล้วพึ่งมันตายนะ
ก๋วยเตี๋ยวกับเลี้ยงแล้วยังอู้ยีอยู่ ไปปิดไปบ้าน
หายเลย
เลยเดี๋ยวแหวกไปพูดเลย
เลยเตียวแวดไปแบบ
เตี๋ยวเอวได้กับเจ้าปล่อยหนูชอบกว่า
เจ้า นี่รีวิวรอบหลังบ้านเปิดนะเจ้ามีเก้าไม้เตย เก้าไม้สวยๆตีร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อสันกำแพงนะเจ้าจังหวัดเจียงใหม่
นั่นนั่นนั่นไปชอบน้ำต้น
ใครมีโอกาสก็มาแวะกินได้เนอะก๋วยเตี๋ยวบอกต่อ อันนี้โซนหลังบ้านเปิดนะเจ้าเปิดอนุญาตให้มารีวิว ในส่วนหลังบ้าน ถ้าเข้ามาพอแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแจ่มศรีบ้านนาตัวนะเจ้า ขออนุญาตเปิดแล้วเปิดว่ะ อีน้องเข้าไปรีวิวตั้งหลังบ้านเลยเนอะ นี่รอบบ้านเปิดเลยนะเจ้า นี่เป็นบ้านมะเกา ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อ มีก็ไม่เตย เปิ่นจะปลูกก็ไม่รอบบ้านเลย งามขนาดเลยบ้านเปิ่น แจ่มศรีบ้านนาก็มีโอกาสได้มากินก๋วยเตี๋ยวตีร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อแล้วก็มารีวิวก็ไม่ให้เปิ่นตวย พระเจ้าพอก็ไม่บ้านเปิ่นงามงาม ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อ อยู่ที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยมันม่วนดีเนี่ย
นี่เป็นเฮียน
เออ
เหมือนไม้
โบราณนะ
มันชอบ
เก่าๆนี่นะ
เจ้า
บ้านเรามันบอกเคยมีอย่างนี้อะไร
ชอบ เจ้า
ถ้าเอามาแปะนี่มันก็ดูดี
เจ้า
เจ้า
ไม่โล่งๆ
อันนี้งามแท้ๆเลย ชอบขนาดในบ้านเก่าๆเนี่ย บ้านแบบไม้เก่าๆนี่นะม่วน
ไม่ไม่ปลาไหล
เจ้ามันก่อฝาไหลนี่นะ
ปลามันไหลไปไหลมาได้
อันนี้สมัยก่อนที่บ้านแม่อุ้ยก็มีนะของเจ้าของอุ้ยนะ
ตอนนี้มันเป็นบ้านเดิมของแฟนอ่ะ
จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อนะเจ้า
แล้วพอดีแม่เป็นอยู่แล้วแม่เสีย ก็เลยเอามาแปะไว้เนี่ย
จ้ะ
เจ้า เนี่ยแต่สมัยก่อน
แปลงไว้ได้บอกเหมือนกำลังแปลง เจมีให้ขึ้นอยู่นะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเราออนก็ไปอยู่นี่ก็อยู่สองเท่าเนี่ยกับน้องคือจะหลังเนี่ยล่ะ
อ๋อเจ้า
ตอนนี้แปลงกำลังแปลงแล้วเวลาลูกที่เป็นพระมาบ้านกาไปจะได้มีส่วนตัวคนนี้ไปไหน
อ๋อ
อ๋อเจ้า ดีดีดีค่ะ
กูเตอเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไว้เป็นส่วนตัวคนนะมันก็ใกล้ลูกค้าอยู่ลูกค้ากินทั้งหนุ่มของไงอ่ะ
น่าชอบขนาดเลย เจ้า
อันนี้มาไว้เอ๊ะมันก็เป็นเอกเทศเป็นอยู่
อ๋อ
แล้วต้นไม้นี่ขายไปค่ะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้มาก่อนขายเดี๋ยวนี้มันบอกเดี๋ยวนี้บอกค่อยมีเพราะว่าเอาไว้งามกับร้าน
พ่อขายกะ อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าพ่อขาย
เมื่อก่อนนี่เพราะเมื่อก่อนนี่ก็มีขายอยู่นะ
เจ้า
แต่เดี๋ยวนี้คือมันอยู่อีละมันมีละ
กะ โอ้นึกว่าพ่อขายว่าน้องสนใจจะบอกนั่นไง
อ๋อ
มันอยู่มันอยู่ก็ตีมันแล้วอะถ้าเอา
อ่าอ่าอ่า
เอาไปมันก็ไม่ได้เลยอะ
อันเจ๊เขียวนี่เป็นเจ้าของร้านเปิ้นนะเจ้า
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่ออันนี้มาชมสวนตั้งหลังบ้านเปิ้น
นี่เราชอบไว้มันมันอยู่ดูม่วนน่ะ
เจ้า น่าจะพ่อขายตัวเอง
ตอนนี้หมากแดงนี่ก็ขาย
นี่ไงอันนี้หมายถึงว่าเจ้ามีอันนี้อันนี้งาม
ฝากกดติดตาม
อันนั้นมันเป็นอันนั้นเป็นห้องจ้างแดง
กดไลค์กดแชร์ช่องแจ่มศรีบ้านนาด้วยนะเจ้าวันนี้แจ่มศรีบ้านนาได้มีโอกาสมา
แล้วมันบอกค่อยนอมันจะออกกิ่งใดต้นใดต้นนั้นอ่ะ
แอวสันกำแพงแล้วมากิน
เจ้าจะ
แล้วแต่อันนี้มันจะถ้าถ้าหมากแดงธรรมดานี่บางทีนี่มันจะนอยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวบอกต่อนะเจ้า
เจ้าเจ้า
ได้มารีวิวรอบๆบ้านเปิ้นเปิ้นให้โอกาสว่าโอ้รีวิวเลย
แต่ขอแล้วนั่นมันจะนอนอเดียวแต่ส่วนมากต้นไม้ในบ้านนี่จะ จะตอนแล้วนะหมากนี่แหละ
ตามสบายอันนี้
ตอนมันจะขึ้นฟอร์มงาม ถ้าหอฮักจำอ่ะมันขึ้นฟอร์มแบบค่อยงาม
วันนี้แจ่มศรีบ้านนาก็ขอจบคลิปไว้เพียงตอนนี้ก่อนนะเจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดมากระดิ่งกิ้งกิ้งสวัสดีเจ้า
โกศลเขาโกศลนี่ก็คือ นู่นน่ะ ลักษณะใบมันก็